สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับผมจะเอามารีวิวชุดเสื้อผู้มือดีก้าพลาสแลบวันนี้ก็ไอซีนะครับวิศวกรนะควิศวกรเกมเมกและคือสเกน Okay, see, see, three. Power 10, it Wow, yes, oh, yes, sir. I like it, Kaji <laughs> oh, hey. Hello guys, welcome to my Minecraft Let's train on the maybe some Okay, let's go outside now Maybe see if there's some, some okay. this เร็วเกินไปมันคือว้อาวมันคืออ่าอะไรอ่ะที่มีใครสามารถเข้ามาได้โดนตบแต่ว่ามันแรงมากนะครับวว้าว